กราบสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็พาทุกคนมาลงครัว แต่ว่าเมนูของเฮามื้อนี้ก็คือเป็นเมนูกินเล่นๆนั่นก็คือ เมี่ยงพันหน่อไม้อืมหลายคนอาจสิเคยกินและหลายคนอาจสิยังบ่เคยกิน เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งแล้วก็พามากินเนาะอืมคือสิบ่ได้กินนำหรอกว่าซั่น <laughs> เอาพามาเบิ่งซื่อๆก็ได้เอาโอเคเนาะตอนนี้ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งของที่เฮาสิเฮ็ดเมี่ยงพันหน่อไม้ก็พร้อมแล้ว อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เฮาต้มสดๆร้อนๆหน่อไม้ที่เฮาต้มนี่ก็แม่นเอามาเผาก่อนแล้วก็เคี่ยนให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็เอามาต้มให้มันจืด เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเมี่ยงพันหน่อไม้ อันนี้คือน้ำยะนาง ใส่ลงไปก่อนจักหน่อย ถ้ามีหน่อไม้ก็ต้องมียะนางของคู่กันบ่ <laughs> ใส่น้ำยะนางจักหน่อย บ่ให้ใส่หลาย ใส่ส่ำประมาณว่าเราสิหมกหน่อไม้อะนะ อืม โอเค อ้าว จากนั้นเราก็สิเอาเป็น งาลงไป จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งอะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราปรุงอิหยังแล้วเรียบร้อยก็เอามาคั่วใส่ไฟ ใส่น้ำยะนางจักหน่อยให้มันหอม ในระหว่างที่ท่าคั่วหน่อไม้ เราก็สิมาเฮ็ดแจ่วกินกับเมี่ยงพันหน่อไม้ของเรานั่นเอง แจ่วกินกับเมี่ยงพันหน่อไม้นี่ต้องแม่นแจ่วงาเด้อ มันจั่งเข้ากัน เคยกินตั้งแต่อยู่บ้านนี่ แม่เฮ็ดให้กิน <laughs> พอดีไปถามเพิ่นว่า เอ้าแม่ เมนูพันเมี่ยงหน่อไม้เขาเฮ็ดจั่งใดหวะ ว่า ข้อยจื่อได้ว่าเจ้าเฮ็ดให้ข้อยกิน เพิ่นก็ว่าสิยากอิหยัง เพิ่นว่าใส่น้ำยานางแล้วก็ปรุงพวกหน่อไม้ แล้วก็คั่วใส่ไฟ เฮ็ดแจ่วงาแซ่บแซ่บก็เอามากินได้แล้ว อืม ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิลองเฮ็ดกินเบิ่งถ้าเมือบ้าน <laughs> มีโอกาสมามาเจอหน่อไม้กำลังขึ้นกอ มีแต่หน่องามงามงามก็เลยว่าเอามาเผา หลังจากที่เผาแล้วเรียบร้อยก็ต้มจนจืด แล้วก็เอามาเฮ็ดตามที่เราเฮ็ดนั่นแหละ อืม ใส่น้ำยานางจักหน่อย คั่วจนให้มันแห้งลง แล้วก็พอ เพราะว่าหน่อไม้เราก็ต้มจืดแล้วเรียบร้อย กระเทียมนี่บ่ต้องตำเอา สับให้มันมุ่นๆจั่งซี้ มันจั่งงามเวลาเฮ็ดแจ่ว กระเทียมแล้วก็พริกเอามาสับแบบเดียวกัน อันนี้ก็สิแม่นน้ำตาลที่เราต้มสิเฮ็ดแจ่ว จากนั้นเราก็สิปรุงรสด้วยเกลือ จากนั้นก็เอากระเทียมแล้วก็พริกที่เราสับลงไป ตามด้วยมะนาว อันนี้ก็คือมะนาวบีบลงไป ให้มันออกส้มๆนัวๆหวานๆจั่งแซ่บ อ้าว สุดท้ายก็เอาเป็น นี่พระเอกของเรา <laughs> นั่นก็คือขางัวขัวงา <laughs> เนี่ย อุ้ย ใส่หลายๆจึงแซ่บ ขางัวขัวงา อืม หอมงาขนาด อืม จะเบิ่งหน้าตาแล้วก็สีสันเป็นตาแซ่บ <laughs> เรียบร้อยเนาะสำหรับแจ่วสิกินกับ เมี่ยงพันหน่อไม้ของเรา อืม ที่เด็ดอยู่หม้องนี้แหละ อยู่หม้องแจ่วนี่ล่ะ อืม แจ่วนี่ถ้าเราเอากระเทียมแล้วก็พริก มาตำมันสิบ่งามเดะ เห็นบ่ แต่ถ้าเราสับเอาแบบนี้ตอนมันก็สิแบบพอดีพอดีสม่ำเสมอสวยงาม <laughs> หน่อไม้เราก็ พอดีพอดีนะคะ เนี่ยเห็นบ่ คั่วให้มันน้ำบกประมาณนี้แหละ อืม ส่ำนี้ก็ปรุงเอามากินได้แล้ว หอมงาขนาด อืม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปรุงมากินกัน เก็บเอาหยอดอ่อนๆมันเด้อ นี่เคยกินบ่เหรอ <laughs> อันนี้ก็คือยอดเปื่อย เอามากินกับเมี่ยงพันหน่อไม้แซ่บสุด เป็นอาหารบ้านนอกบ้านนาเนาะเมี่ยงพันหน่อไม้ ถ้าเมี่ยงพันหน่อไม้ต้องกินกับยอดเปื่อย <laughs> เออเอาโอเคมา เอาโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิไป กินเมี่ยงพันหน่อไม้กับทีมงานบ้านนาของเรา <laughs> ตอนนี้ก็พร้อมแล้วฝนก็สิตกห่ำแล้ว ไปสู่เร็วๆไปเตรียมสถานที่ ก็ถือว่าเป็นอันที่ แล้วเรียบร้อยสำหรับ เมี่ยงพันหน่อไม้เดี๋ยวเราสิมาซิมโซ่ <laughs> เฮ็ดแล้วก็ต้องซิม เดี๋ยวบ่เชื่อว่ามันแซ่บเนี่ย ใบเปื่อยอ่อนๆพันกับหน่อไม้แจ่วแซ่บๆ ขั่วหน่อไม้หอมๆ อื้อแซ่บสุด <laughs> แล้วก็สิมีเป็นใบบัวละพา เจียวเฮานี่แซ่บสุด บอกกันเลยว่าแซ่บสุด <laughs> เอา นี่ อู้ หู นี่ อู้ อืม อาหารบ้านนอกบ้านนา หน่อไม้นอกจากที่สิหมกแกงแล้วก็สามารถเอามาเฮ็ดเมี่ยงแบบนี้พันกินได้ <laughs> เป็นเมนูตั้งแต่หลังแต่เดิม เฒ่าแก่โบราณพากินมา อ้าวบ่เว้าหลายอย่าห่าง เดี๋ยวขอซิมให้เบิ่งก่อนว่า อืม <laughs> อืม อืม หน่อไม้มันก็มาตอมในแมงวันอีกแล้ว อืม อืม ลองชิมอีกคำหนึ่ง อืม แซ่บ อืม กินแบบนี้แล้วคิดฮอดแม่อยู่ทางบ้านนี่บ่ <laughs> เห็นเพิ่นจ่มอยาก เดี๋ยวสิเอามื้อให้เพิ่นกินนำ เพราะว่าหาหน่อไม้มาหลายๆอยู่ อืม แซ่บเด้อใบเปื่อยนี่ บอกบ่ถูกว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด <laughs> ต้องได้มาชิมเอง เอาอีกคำหนึ่ง อืม โอ้โฮ อืม เดี๋ยวสิให้ทีมงานอยู่เถียงนายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันแซ่บ เอาโอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เถียงนาเนาะ อีเมียน่าจะจมอยากเอาแท้ว่า
อืม
อืม
แซ่บน้อย
อืมแม่นแต่ว่า
เขาปนบ่มีเนาะ
อืมแม่น
มีแต่สองอย่าง
ใบเปื่อยกำลังเคยกินได้นี่ใบเปื่อยก็ได้
เรียนหรือเบื่อวะจ๊ะ
เออเบื่อตาย เอาไปถิ่มได้เด้อ
เป็นหยังก็กิน
อืม
ไปปลาซิวก็ยังกิน
อืม กินกับใบเปื่อย
อืม
มา
คมสันเขียดให้แม่นะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ
อืมละออกนะ
อืมฝนก็สิตก
ง่ายยังไม่มีใหญ่เนาะ
แม่นแต่ว่างามอีไง
อืม
เพราะว่าจะใช้เม็ดใหญ่
นี่เจ้าผักหอมป่นหน่อยหนึ่ง มันคุกผักหอม
บางไงสโลปแล้วมันเมื่อยวะ
พวกกินบ่ไง
ไม่ยากอ่ะ
อืม บัดมาคักๆมันเศร้าของเบาเบิด
อืม
ว่าอยู่อยู่หุ่นแล้ว
นั่นแต่ว่า <laughs> ใบเปื่อยมีแต่งามๆหมักอ่อนๆอ่อนๆยอดกาแฟอ่อนเคยกินบ่ อืมเขาจะกินนั่นน่ะ กินกับตำบักหุ่งกินกับไผ่ แต่ไปเก็บกาแฟก็อย่าลืมกินกับป่น
น้อยมาเถอะนานี่พันปลาที่หน่อย
อ๋อ
ไม่
<laughs> ได้เออแม่น
พันปลาพันกระปุดเนาะ
เนาะเออเออเออแม่นแม่นเที่ยวหน้าเที่ยวหน้าเจอกัน <laughs> สิเอามาพันสู่กิน
เอ้ยค่ะออยเสียงเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะแสบขนาดโอ้ย บ่มีเขียวด้วย โอ้ยบุญมากระจากกินนะ
มันกินเก่งบักอันนี้
อืมวุ้นมากิน
เอาว่าใบเปื่อยแล้วเนาะ เนาะ
ใส่กับใบผักอีเลิศก็แซ่บเด้อเนี่ย เข้ากันขนาดวะ อืม